มันก็เกิด
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับอีกครั้งนะครับ วันนี้วันเดินคาเฟ่ก็อย่างที่บอกไว้นะครับ Survival ใน map อ่า Survival Underground นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่บนดาดฟ้าของถ้ำนะครับ แล้วเราก็นี่คืออาลีนะครับ เป็นไม้ skin เปลี่ยนแล้วนะครับ Enderman ผสมคนนะครับ แหม
อะไร
แต่ทำไมต้องเขียว
คืออะไร
สเก
ดักควายไม่นะ
แล้วเราก็ลงไปเลย เดินไปเลย เดินไป เดินไป เดินไปเอ๊ะ
ลงไป
ว่า
เอาเลื่อนรถเลยอ่ะ โอ้
แล้วเอาไม่
อ้าวตกน้ำ
โอเค
เห็นไหมครับว่าตอนนี้เราใช้ minecraft หนึ่งจุดแปด แล้วนะครับ เดือดมากเลย มีเสียงซอมบี้ด้วย โอ้โห
ก็รับแล้วครับมา หนึ่งจุดแปด
เฮ้ยอยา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 
นะครับการพัฒนาที่เยี่ยมมากครับ
อยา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 หนึ่งจุดแปดนี่เยี่ยมมากครับ แสงสวยงามนะครับ เราก็ลงไปข้างล่างกัน
นี่เราใช้ texture pack ใหม่ด้วยครับ
texture pack ที่เราใช้ก็คือ The Craft นะครับ เป็น texture pack ที่เกี่ยวกับ อ่า เอ้ย ซอมบี้
จะมา
texture pack ที่ทำให้เหมือนกับแบบ
ว่า
อาร์ พี จี นะครับ แล้วเราก็ใช้แบบ เอฟ จี นะครับ ภาพสวยใสนะครับ
ไอ้สีฟ้าคืออะไรวะ
นะ
เอหลอดสีฟ้าคืออะไร
หลอดสีฟ้าคือหลอดอาหารไง texture pack เปลี่ยนดูดี
ก็คือไม่มีวันตายอะตราบที่หลอดอาหารเต็ม
ใช่ เอาล่ะเอ้ยแล้วเราก็เราก็มาโลกมาเถอะ
อ้าวไหนตายวะ
ไป
โลลาวาตาย
อินลา
โคตรโง่อะโลลาวาตายอะลี
เปล่าเปล่าอย่างนี้จะลองว่าตายจริงหรือเปล่า
เอาความจริงเบอร์
ตายจริงอยู่แล้วนะ
ตอนนี้บอกไม่ตายไง
บ้านก่อนเลย
ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดมันอยู่นั้นมันก็ไม่รอดอยู่แล้วนะลี พูดอะไรโง่ๆจะรอดได้ไง
บอกว่าจุดนี้คือ underground หมดแล้วเนี่ย
นี่คือ underground นะครับ underground อยู่ใต้ดิน เห็นไหมครับภาพ
ที่อย่างนี้คือสู่สวรรค์อันเกิดฝูงข้า
คือแสงสว่างเลยแล้วได้เห็นนะครับ เนื่องจากผมได้ปรับ brightness เป็นแบบ bright สุดนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบดีนี่คือจะมืดมากครับผมปรับแบบ bright สุดนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมสามารถมองเห็นได้อย่างสบายตานะครับ
มอง
ปรับแบบ bright มากที่สุดนะครับ
เลย
โอเค ซึ่งก็ได้ต้นไม้มาหนึ่งต้นนะครับเอาหายไปไหนแล้ววะ
ต้องสร้างบ้านในแสงสว่าง
วางไว้ที่ต้นไว้ดี
ต้องเดินไปทางสว่าง
อย่าวางใกล้ลาวาเดี๋ยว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 ต้นเดี๋ยวต้นไม้เจ๊ง
เราต้องทำบ้านแบบมีบ่อลาวาหนึ่งอันไงให้มันสว่าง
รู้นะแต่อย่าวางต้นไม้ข้างๆลาวานะอาลีเดี๋ยวเดี๋ยวไม่งั้นต้นไม้เจ๊ง ไม่งั้นต้นไม้ไหม้นะอย่าวางต้นไม้ข้างลาวา
ไม่ไม้ไปปิดเลยนะ
วางใกล้ๆลาวาได้แต่ห้ามวางข้างลาวาเข้าใจไหม
แม่งล็อกว่ะ
เฮ้ยใครปิดอะไม่นะเราหายเลยอะไม่นะ
ไปวางตรงนี้ดีกว่าวางต้นไม้ไว้ตรงเนี้ยอาลีตรงเนี้ยตรงเนี้ย วางเลยอาลี
เสียงเสียงสู้ๆอ่ะเอยเสียงคนนอนนอนคอกคอกแคกแคกมาแล้ว
ตรงนี้วางไว้เลยวางเนี่ยตรงเนี้ย วาง
อ้าวเฮ้ย
วางสิ
หายไปไหนอ่ะ
วางสิ
วางไปแล้วว่
ยังไม่ได้วางเลย
าวางแล้วมันต่อยแล้วหายไปเลย
อยู่ในมือนายอ่ะ
วางสิครับ
อยู่ในมือนายอ่ะ
อยู่ในมืออลีอ่ะ
วางสักว่าวางตรงนี้เหรอ
เออวางเลยเออ เฮ้ยมีอีกอันนึงก็ก็ก็วางที่วาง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 ตรงนี้ก็ได้ตรงเนี้ย วางตรงนี้นะ
เราจะปิดอีกทำไมอ่ะ
เอาวาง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 
ใครปิดอีกอ่ะ
อยู่ในมือลีอะวางดิ
โอ๊ย พี่ไม่นะช่วยด้วยพามันไปลงลาวาที่ไปสร้างมันลงลาวาดีจะปล่อยกับมันทำไม เดี๋ยวเขาสร้างบ้านก่อนแล้วกันนะ
อะเรลีวางต้นไม้แล้วดิเฮ้ย
ก็จะวางเนี่ยแล้วมันก็กลับมาใหม่เนี่ยดูดิ
โอเค
ข้างบนมันมีถ้ำปิดหลังคา
เอ้า ปล่อยทำไมเนี่ย
โอเคโอเคโอเค ไป
ก็บอกให้เราวางโอ้
สร้างบ้านดีกว่า
เราขุดดินเร็ว
อู้อู้อู้
ยังไม่ต้องสร้างไม้
เป้าหมายคืออะไรเนี่ยเกมต่อแบบเนี้ย
สร้างครับ ก็เหมือนกันก็คือหาสมบัติของ Lost Creator เหมือนกันนะครับ map ก่อนเราก็ยังหาไม่เจอเลยนะครับ
เอาเกี่ยวเกี่ยวเราอะ
ได้ครับที่เทเบิลนะจอบ
แล้ว เอาจริงสุดๆแล้ว เอาเขาเขาทำไปแล้วอันนึงอ่ะ
ไม่นะเฟลไปแล้ว
เขาทำทำไมล่ะ
ไม่นะครับ
วางไว้ตรงนี้แล้วกันมุมบ้านให้มันสว่าง
ขอโทษนะครับ เออขอเรียกคืนไม้คืนนะครับส่วน crafting table นี่ผมโยนทิ้ง เพราะผมไม่ต้องการ crafting table ผมต้องการไม้แทน มันจอบน้ำสร้างมาแล้วสิ ไอ้เลวเว้ยดันสร้างอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยเสียงนี้เนี่ยอุ้ยจะแห่ๆอยู่ได้แล้วเสียงหน่อยแล้วกัน
ซอมบี้มันอยู่แถวนี้ระวัง
รำคาญอ่ะโคตรรำคาญอ่ะ
กำลังจะเจาะบ้านให้มันดูดีหน่อย
อ่า
เอ้ยอย่าปิดทางนะอย่าปิดทางให้มันมีแสงสว่าง
โอเค
เลยตา
ลงลาวาไปซะไอ้โง่
โอ้ยว้าย
เราก็จะได้โบนนะอย่าลืมสิ
เอาต้นไม้หายไปไหนหนึ่งต้นเนี่ย
ไอ้โง่เว้ย
อ๋อโอเค
skeleton อยู่ไหนมึงไม่กูฆ่าซะดีๆ
มันตายแล้วอ่ะ
ไปเอาเร็วเก็บดิเก็บดิตรงเนี้ยใครจะเอา
เอ้าใครไปต่อยเนี่ย
เดี๋ยว
มันมีแสงไม่พอต้นไม้เลยโตไม่ได้
ก็ต่อยดิ
กูมีสเกกูไปฆ่าก่อนละ
ถ้าแสงไม่พอต้นไม้มันโตไม่ได้อ่ะโคตรเลว
เอาดินไปสร้างบ้าน
เราควรที่จะกันลาวาไว้ไม่ให้มันขึ้นต้นไม้เรา
เป็นบ้านชั่วคราวของเรา บ้านกากา
มันมาแล้วกองทัพสเก
creeper นี่หว่าวิ่งเร็วอลีวิ่งเร็วอลี
กูไม่วิ่งเลยแม่งโดนตกลาวาตายแล้วเว้ย
วาย
โคตรควายอ่ะ
ลาวาก็เป็นกับไอ้ กับตะการชั้นดีเลยนะ
ข้างบนมีแสงเอ้ยข้างบนมีแสงดูสิมองขึ้นไปบนฟ้า
อ๋อ โอ้แสงโกลสโตนแน่เลย
แสงอาทิตย์
ไหนแสงอะไร
ข้างบน
เฮ้ยเขาเราโตไปที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้อะ
ขึ้นมาดีอะไรขึ้นมาดี เอ้ยรีบๆสร้างบ้านเลยที่เหลือก็แค่รอต้นไม้โต
ความหิวเริ่มลดแล้วไม่
ไม่เป็นไรถ้าความหิวเราไม่หมดก็ไม่เป็นไรแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆไม่ไม่ต้องห่วงอะไรหรอก
เลือดเลือดจะฟื้นเรื่อยๆเหรอ
เดี๋ยวเข้ามาเลย
ฮะ
เลือดจะเลือดจะฟื้นเรื่อยๆเหรอ
ถ้าเลือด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 มันเลือดถ้าเกิดเขาหิวไม่เต็มเลือดก็จะไม่ฟื้น
อ้าว ชิบหายแล้วมึง
ไม่เป็นไรหรอก แบบนี้มีของเยอะแล้วมีถ้ามีแสงสว่างเนี่ยก็มีหมูมีมีหมูมีวัวมีอะไรเกิด
ขอโดดลาวาตายเด้อ
เฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยซอมบี้
เยอะอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังนายเนี่ย เดี๋ยวเรามาตายก็เอาของมาก่อนดีของอ่ะเอาของมาก่อน
มีน้ำเนี่ยเหรอ ซอมบี้ This is zombie
เอ้ยเราต้องทำดาบหิน
เฮ้ยทำไมต่อยไม่ได้วะ
ไม้เหลือน้อยนิดแต่เราต้องทำดาบหิน
เย้กินด้วยฮะ
เย้บิช
เฮ้ยกินกิน
เร็วเราฝากของไว้ที่แกขอตายก่อน
กินเนื้อซอมบี้ได้ด้วยอ่ะสุดยอด ความหิวเพิ่มด้วยล่ะ
จริงอ่ะ
จริงอะ
แต่รู้สึก
ไม่แบ่งเลยลาก่อน
รู้สึกมันติดพิษยังไงไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาทำดาบหินให้คนละอันแล้วกัน
เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งเปลืองดิ รู้สึกเหมือนมันติดพิษอ่ะคือช่องกลายเป็นสีเขียวติดพิษหรือเปล่าไม่รู้
ไม่เอาดาบ หน้าติดพิษนะ
กินเนื้อซอมบี้มันกลายเป็นสีเขียวอ่ะเอเอช่องความหิวอ่ะ
เข้าไปที่ เข้าบ้าน เป็นแค่บ้านพักชั่วคราว
มีแสงสว่างสวยงาม
หนึ่งจุดแปดนี่นะว่าเป็นการพัฒนาที่ดี ดีจริงๆยอมรับ
เขาว่าเขาว่าเขาว่าไม่ดีนะเขาว่าหนึ่งจุดเก้าดีกว่าหนึ่งจุดเก้ามีนั่นด้วย
อยู่แล้วล่ะมันอัปเดตถ้าห่วยลงก็อย่าอัปเดต
ก็ คอร์สนะ
คือมันมีความหิวอะคือมัน มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ความหิว
คอร์สเยอะ
ไม่ใช่เป็นไม่ใช่มอดเว้ยไม่ใช่เป็นที่มอดนี่ว่าน่าจะเป็นที่หนึ่งจุดแปดเลยแหละ
เป็นอะไรหรอ แหลกเหรอ
ไม่รู้
อ้าว
เอ้ยตบเอ้ยไม่ creeper ไม่นะ
ดาบคอมพิว
อยู่มันก็มาตู้มอ่ะ
ระเบิดตรงไหน
เดี๋ยวกำลังจะลงไปแล้วลงไปแล้วมันไม่ไกลเลยเดี๋ยวเขาไป
พระเจ้า creeper
มันใกล้ๆเดี๋ยวไม่ต้องกลัว
ไม่เป็นไรเว้ย creeper แม่งกากอีมู
เฮ้ยนั่นตรงนี้เขาตายนี่หว่าไม่นะ creeper ระเบิดอีกแล้วเหรอ
เจอ creeper อีกแล้วสวัสดีกู Enderman กึ่งมนุษย์
เจอซอมบี้อีกแล้ว
เจ้าของเขาว่า
creeper
ไม่นะเพื่อใช้
นี่ไง
wooden pick กับซอมบี้ wooden pick พังแล้ว
ทำไม creeper มันเยอะอย่างนี้เนี่ยมันต้องเก็บของอะไรไม่ได้เลยอะ
ใช่เหรอ
ตายอีก
นี่ไงยืนอยู่เนี่ยยืนอยู่ตรงของอะ แล้วอยู่เลือดก็ลดเรื่อยๆอะ
เจอ
เรียวเห็นเขาเรียวเห็นเขาอยู่ตรงไหนอะ
อยู่นี้ไง
มีแก่ปะเนี่ย
เขาอยู่ในหลุม
ใช่
เอ้ยของหายไปตั้งเยอะหายไปไหนอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรนะ
ไม่นะวูด
วูดเหรอ
สิ่งที่หายไปคือไม้นั่นเอง
ว่าไงนะหาหายไปกี่อัน
หายไปสองสามอัน
เฮ้ยอย่าอย่าอันนี้อย่าเสกอย่าเสกนี่
เอ้ยนี่อะไรเนี่ยมีแร่ด้วยล่ะ มันคือ iron หนึ่งอัน
เยี่ยมเลยเยี่ยม
มองไม่เห็นเลยว่ะ
อะไรก็จะเพิ่งไปดิไม่งั้นก็ปรับ brightness เป็นแบบสูงสุดก็ได้
ดาบเขาหายไปแล้วดาบหินไม่นะ สาจะเอาไปสู้ซอมบี้
ได้เฟิร์น
เจอไม้แล้วตรงนู้นอ่ะ
ซอมบี้ไม่มาจากทางเลย
ไม้ไหนไม้ไหนอะไรไหนไม้
อันตราย ไม่อยู่อันในมือโอ้
นี่เจอไม้แล้ว
ไหน
เอาไม่ใช่นึกว่าไม้เห็นเท่าน้ำตาลมองไม่เห็น
โถ
กำลังหาไม้กันหาไม้ให้เจอเจอดาบแล้ว
หาโคเจอด้วยไม้เรายังพอปลูกได้โคเราปลูกไม่ได้
โคก็เอาไม้เผาได้ไง
ก็รู้แต่เราต้องการโคแบบธรรมชาติ
โถเอ้ยโคธรรมชาติมันอยู่ตรงผนังนู่น
ก็รู้แล้วก็หาอยู่นี่
เบต้าหนึ่งจุด
นี่โค
แปดจุดหนึ่ง
เอ๊ะ
นี่โค
ไหน
ต้องมาอะไรกิน
โคธรรมชาติเลยอะ
เพื่อเต็มเลยอ่ะใครอยากคุ้มกันมาคุ้มกัน ไม่ละหนีก่อน creeper
ไหนโค
พา พาเพื่อนมาหา
ไหน
อืม
โอ้ยเจอแล้วโค ธรรมชาติด้วยแล้วจอบเอาพริกมาขุด
เรา ขุดอยู่ ขุดไปแล้วอัน
เย้ทำทอสเร็วสติ๊ก
สติ๊กไม่มี
ไม้หมดอ่ะ
ไม้ไม้หมดอ่ะเออ
fail แล้ว fail
โคหายไปไหนอ่ะเอาเมื่อกี้ขุดแล้วมันไม่ได้มา
เดี๋ยวเราไปฆ่าเนี่ย
เขาได้มาเขาได้
โถ
เขาได้โคมา ไอ้ทอสแล้ว
เฮ้ยเราจะ
เดี๋ยวเขาอย่ามาแปะหน้าบ้านอย่างเงี้ยเอาไปแปะในบ้านมัน save หน่อย save
ก็ต้องมาแปะต้นไม้อ่ะเข้าใจไหม
ไปดูก่อนมันมีซอมมันมี skeleton
ช่างวานอย่างน้อยเขาก็ฆ่ามันได้โบนมาแล้วกัน
มีเงินด้วยเหรอ
ฆ่ากันอย่างไรก็ได้โบน ได้ อีพีด้วย
ได้ทอสเท่ขึ้นว่ะ
ได้ level up ด้วยล่ะ level up
ใจวิวด้วยเหรอเกมนี้
เท่มากเลยชุดชุดมันเท่มากแต่เราไม่มีชุดเอ้ย creeper อยู่ข้างหลังอาลีระวัง มัน lag นิดๆอ่ะ เดี๋ยว creeper มันอยู่ตรงอาลีอ่ะ
หนึ่งจุดแปดก็แหลกกันแล้วอ่ะ
เย้ควายระเบิดไม่ระเบิด
มีดาบยังไงอ่ะเรียวดาบมาจากไหน
กระเว
เฮ้ยต้นไม้โตแล้ว
เย้
ไม่ตก
บิช ต่อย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 
หน่อย
sapling ก่อน sapling ก่อน
เดี๋ยวเขาตกไม้เอง
ทำไมเลียวหลุดบ่อยยังอะ
ไม่ได้หลุดนะคือมันมันมันบั๊กที่ใบไม้อ่ะ
แบบนี้ ไม่ต้นไม้โดนเผา
ใช่เหรอ
เฮ้ยเวต้นไม้โดนเผารู้สึก
แต่โดนเผาไหน
ต่อยไปแล้วต่อยไปแล้ว
โดนโดนเผานี่เวรเลยนะเนี่ย อ้าวไม่มี sapling ใหม่เหรอ เออรีปลูกเลยแพท sapling อันนึง
สองอันสองอัน
เราปลูกเราปลูกเลย
ติ๊กติ๊ก
ต่อย sapling ให้หมดตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มีต่อยให้หมด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันร่วงมาเอง
ต่อยตรง เอาที่เดิมมา เอานี่เดี๋ยว
หิวแล้วอ่ะ
เออเขาเริ่มหิวแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยวางตรงนี้ทำไมเราต้องวางตรงที่มีแสงไฟไม่งั้นต้นไม้ไม่โต
ไปตู้ มันก็วางตรงนี้ดิ
ต้องวางให้มีแสงไม่งั้นต้นไม้ไม่โต
โอ้ใครมีโคบ้างอะ
ใกล้ๆเลย
เอาไม้ไปเผาด้วยเดี๋ยวมี